ทรงทราบแน่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชหฤทัย ลิเบอรัล อย่างเอก ทรงพระราชดำริว่า เมื่อไรประชาชนมีความรู้พอแก่การแล้ว จึงจะใช้ Parliamentary System เป็นผลได้ และก็คงจะต้องถึงเวลาอันควรเปลี่ยนแปลงรูปการปกครองเช่นนั้นในวันหนึ่งแน่นอน บันทึกการประชุมคณะกรรมการองคมนตรีสภา วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี้ แสดงถึงความตั้งพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ปกครองประเทศในระบอบรัฐสภา แนวทางพัฒนาการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย โปรดให้ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนโดยลำดับ เริ่มจากออกพระราชบัญญัติตั้งสภากรรมการองคมนตรี สมาชิกมาจากการลงคะแนนเลือกตั้ง ที่สำคัญคือ อนุญาตให้ประชาชนเข้าฟังการประชุมได้เพื่อศึกษาการเมืองเป็นเบื้องต้น ขั้นต่อมา ทรงให้เตรียมร่างพระราชบัญญัติเทศบาลเป็นการปกครองท้องถิ่นโดยประชาชนเลือกเทศมนตรีโดยตรง และขั้นตอนสุดท้าย คือการพระราชทานรัฐธรรมนูญ โปรดให้ยกร่างขึ้นสองฉบับ ฉบับแรก พระยากัลยาณไมตรี ยกร่างตามที่ทรงพระราชดำริ เช่น กำหนดระยะเวลาที่สมควรเปลี่ยนการปกครองแบบรัฐสภาที่มีผู้แทนของปวงชน การมีนายกรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Outline of Preliminary Draft ฉบับที่สอง นายเรมอนด์ บี สตีเวน ยกร่างถวาย มีการกำหนดรูปแบบการปกครองความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ วิธีเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร มีชื่อภาษาอังกฤษว่า An Outline of Changes in the Form of the Government โดยมีบันทึกความเห็นว่า ควรประกาศใช้เมื่อประชาชนมีการศึกษาและประสบการณ์ในการปกครองตนเองอย่างเพียงพอ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัยร่างฉบับนี้ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อภิรัฐมนตรีสภาพิจารณา มีพระราชดำริว่า จะพระราชทานในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นวันสถาปนาพระบรมราชวงศ์จักรีครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่ไม่มีมติเห็นชอบถวายกลับมา จึงมิได้พระราชทานรัฐธรรมนูญในโอกาสนี้ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้ทำการยึดอำนาจ เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบประชาธิปไตย หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง หก วัน ทรงพระกรุณาให้คณะราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีพระราชดำรัสพระราชทานตามที่เจ้าพระยามหิธรบันทึกไว้ว่า เมื่อได้ทรงรับราชสมบัติก็มั่นพระทัยว่า เป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะให้ Constitution แก่สยามประเทศ ที่จริง ได้ทรงศึกษาเรื่องพระธรรมนูญการปกครองมามาก และมีความคิดเห็นเหมือนที่คนหนุ่มได้คิดกัน วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับถาวร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ฉันได้คิดรายละเอียดของพิธีนี้มาหลายปี เพราะรู้ดีว่าต้องเกิดขึ้นในรัชกาลของฉัน ฉันร่างคำประกาศไว้ในใจฉันเป็นเวลานานมาแล้ว หลังจากพระราชทานรัฐธรรมนูญและได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นที่ประชุมสภา ต่อมาได้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองในคณะรัฐบาล สมาชิกคณะราษฎรมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการเขียนและแสดงความคิดเห็นของประชาชน โดยเฉพาะมีเหตุให้ทรงขัดข้องพระราชหฤทัย เพราะรัฐบาลออกกฎหมายอย่างเร่งรีบ โดยไม่พิจารณาให้ถ่องแท้ แม้ทรงทักท้วงรัฐบาลก็ไม่ยินยอม ดังนั้น ขณะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ไปรักษาพระวรกายณประเทศอังกฤษ จึงมีพระราชหัตถเลขาทรงสละราชสมบัติลงวันที่สองมีนาคม พุทธศักราช สองพันส ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มายังปวงชนชาวไทย ทรงย้ำว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้อง ใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการของเสรีภาพในตัวบุคคล และหลักความยุติธรรม ตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใด ใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ ที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้า ไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร บัดนี้ ข้าพเจ้าเห็นว่า ความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่า บัดนี้ เป็นอันหมดหนทาง ที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือ หรือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้า จึงขอสละราชสมบัติ และออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้า ขอสละสิทธิ์ของข้าพเจ้าทั้งปวง ซึ่งเป็นของข้าพเจ้า อยู่ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์ แต่ข้าพเจ้า สงวนไว้ซึ่งสิทธิ์ทั้งปวง อันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมมา ก่อนที่ข้าพเจ้าได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ นี่คือน้ำพระราชหฤทัยของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นนักประชาธิปไตยโดยแท้